หย่อนลงไปกินเลยนะครับโอ้โหคันแทบหัก ได้ละ ได้ละ มาละโอ้โห นี่ติดแล้วติดแล้วครับ โอ้โห ติดแล้วครับ โอ้โห มาแล้วครับ นี่โอ้โหมาอีกแล้ว ลงปุ๊บ กินปั๊บ สวัสดีครับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านครับผมวันนี้ก็พามาตามล่าหาปลากดเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้จริงๆเป้าหมายหลักก็คือแม่น้ำอิงนะครับแต่ว่าตอนนี้ลองมาดูน้ำตรงฝายตรงนี้ก่อนนะครับผมพอดีเห็นมีน้ำไหลนะครับก็ลองมาหย่อนดูสักพักหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าไม่มีตัวยังไงก็ค่อยลองขยับดูนะครับผม ไม่รู้ว่าปลามันจะขึ้นมาหรือเปล่านะครับแต่แถวนี้ชะโดเยอะนะครับดูจะเป็นผักตบทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยแน่นเลยนะครับไม่รู้ว่าปลากดจะขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ หย่อนไปนี่คือ เงียบ เงียบ ไป เดี๋ยวเก็บของย้ายไปที่น้ำอิงดีกว่านะครับผม มาถึงน้ำอิงแล้วนะครับ โอ้โห น้ำไหลสวยเลย เดี๋ยวต้องดูครับว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ ไป เตรียมของลงกันเลยครับ ลองดูนะครับ หย่อนใกล้ๆครับ เนี่ยมีอาการนะครับกินแล้วนะ ตัวเล็กแน่นอน โอ้โห โห ไม่เล็กนะครับ ดูกระชากไป แต่ไม่ติด เดี๋ยวต้องลองใช้ตะกั่ว เล็กๆดูนะครับพอดีมีน้าเขาแนะนำมาว่า ลองใช้ตะกั่ว สิบกรัมดูนะครับ แต่ว่าแม่น้ำใหญ่นี่ผมก็กลัวว่าตะกั่วจะเอาไม่อยู่นะครับ ถ้าโยนริมตลิ่งก็น่าจะได้อยู่นะครับน่าจะพอไหวอยู่นะครับ น้ำไหลแรงนะวันนี้ ถ้ามีเรือนะไปตกแถว ได้แล้ว ได้แล้ว มาละโอ้โห แต้มแรกไซส์งามๆได้อยู่นะครับได้อยู่นะครับ มาแล้วครับแต้มแรกแหกหมัน โอเคครับ หาต่อหาตัวต่อ มีอาการแล้วนะครับเนี่ย นี่ติดแล้วติดแล้วครับ ติดแล้วครับ โอ้โห ไซส์งามงาม นี่ เก็บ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  โอ้โห ครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห พัน พัน มันชอบเบ็ดคันเล็กก็ไม่บอกนะครับนี่ อีกหนึ่งแต้ม หมุนติ้วๆเลย อือได้มาแล้วครับ อีกหนึ่งแต้ม เล็กๆ อือหือ ไม่ติด มันต้องขยับนะครับเนี่ย โอ้โห อีกแล้วครับ หลุมละตัวครับเนี่ย โอ้โห ไส้งามงาม ไป โอ้โห ติดอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้โห เดินย่อนนะครับ หลุมละตัว อืม อืม นี่แล้ว ตรงนี้ อีกแต้ม มันเป็นปลาอะไร เนี่ยเนี่ย โอ้โหไซส์ใหญ่ครับ โอ้โห ดู โดนจนได้ นานๆมาทีนะครับไซส์นี้ ดู ปลาหา แวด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 เลย ไซส์ใหญ่นี่กินระแวงมากนะครับ หักเงี้ยงได้หักเงี้ยงนะครับ โอ้โห อุ้ย ไซส์งามงาม โอ้โห มาแล้วครับตัวใหญ่ครับ โอ้โห ไซส์งามๆเลยตัวนี้ ตัวใหญ่ร้องดังแล้วนะ เก็บเรื่อยๆครับ อีกหนึ่งแต้ม อือโอ้โห หลุดไปซะละหายไปนานนะครับเมื่อกี้ แม่เรียกไป ข้างล่างนะครับผม ก็มีตัวกินครับแต่ว่าของเรานี่คือเงียบนะครับ ก็เลยย้ายกลับมานะ มีกินนั่นนะตัวเล็ก มาแล้ว ตัวแรก ในรอบหลายนาทีเลยนะครับ โอเคเก็บ ไม่ต้องหย่อนไกลครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ย้ายมานี่แล้วนะครับผม ไม้ประจำของเรานะครับ เปลี่ยนเหยื่อใหม่ด้วยนะครับ เมื่อกี้เหยื่อ หล่นนะครับ ไหลลงน้ำไปเรียบร้อยละ หนึ่งกระป๋องโอ้โหเสียดายแย่เลย โอ้โห ปลาหมอ โอ้โห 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 ได้มาอีกตัวแล้วครับ เหยื่อปลาชะโด โอ้โห มาแล้วครับ หย่อนปุ๊บ กินปั๊บ ถ้ามีตัวมันก็กินไม่ยากนะ ถ้าไม่มีตัวก็อย่างว่าแหละ เงียบ ลองดูมีกี่ตัวเนี่ย นี่โอ้โหมาอีกแล้ว หุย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  ไม่ใช่เล่นๆนะครับ มาจริงนะครับมาจริงนะครับ เอาแล้ว เอาแล้ว หย่อนไปอีก อืม อุ้ยมันติดมันติด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลารวมปะเนี่ย <laughs> น้ำมันลงมานะครับ ข้างบนก็เริ่มแห้งแล้ว สงสัยปลารวมแน่ คลิปนี้ยาวๆนะครับถ้ากินเรื่อยๆอย่างเงี้ยลองดูสิ เนี่ยเนี่ย นี่นี่ไงโอ้โห ได้สนุกเลยครับพี่น้อง ดูไซส์ ดูไซส์ซะก่อน ปลารวม น้ำมันแห้งแล้วครับปลามันลงมาแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่อนแอดอ่อนแอดอ่อนแอดละ นี่ โอ้ใส่งามงาม ใส่งามงามใส่งามงาม นี่อุ้ยลงไปกินเลยนะครับเนี่ย เนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ตัวเล็กตัวเล็กไม่ต้องเสียใจ ใส่ไป เดี๋ยวค่อย ดูผลงานทีเดียวนะครับ นี่ อีกแล้ว ลงหย่อนกินหย่อนกินเลยนะครับ ปลาก็จะฆ่าไซส์กันนะครับผม ตอนนี้มันมารวมกัน อยู่หน้าท่อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็น่าจะมีไซส์ใหญ่ๆสลับกันมานะครับ โอ้โห ใส่ไว้ใส่ไว้ เล็กบ้างใหญ่บ้างครับ ปลาธรรมชาติครับไม่ใช่ปลาเลี้ยงเนาะแม่ตกลูกปลาสนุกตรงไหน โอ้ ถามมาได้สนุกตรงนี้แหละครับแค่ปลายคันกระดิกก็มีความสุขแล้วครับนักตกปลา เราไม่ใช่ชาวประมงนะครับ เราเป็นแค่นักตกปลานะครับ ดึงไปแล้วถ้าไม่ติด อือหื กำลังสนุกเลย มาต่อกันครับ ไม่ค่อยติดเลยนะกินนะปลากินตลอดเนี่ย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 โอ้โห นี่ โอ้โห ขอโทษนะครับในความตะกุกตะกักของคลิปนะครับ ระยะให้ นี่ไม่มีเลยโอ้โห นี่ มีตัวแล้วครับนี่ มันมาอออยู่ตรงนี้หมดเลย ไอเราก็มาตอนเย็นแล้วซะด้วย อืม เริ่มมีไซส์แล้วครับ ไซส์เล็ก ไซส์ลูกปลา อืม โอ้ มันไม่มีระยะวัดนะครับ เนี่ย อืมนี่ ได้ละ ไซส์งามๆได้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 ผลได้ผลครับ ปล่อยให้มันลากไปหน่อยหนึ่งแล้วค่อยวัดนะครับ เก็บอีกเก็บอีก โอ้ ได้แล้วครับ นี่ปล่อยให้มัน ลากไปเลยนะครับ เนี่ย ลากไปแล้วครับเนี่ย ไม่รู้จะวัดยังไงละ เนี่ย อืม อืม มา มา เกี่ยวมาเลย <laughs> กินไม่ติดเกี่ยวมาเลยนะครับ หนังมันเหนียวมากนะปลากด อืม โอ้โห ลงปุ๊บ กินปั๊บ รู้แล้วครับรู้แล้วครับ รู้จุดแล้วครับรู้จุดแล้วครับ พอรู้ปุ๊บมันก็จะย้ายไปจุดอื่นอีก หย่อนลงไปกินเลยนะครับโอ้โหคันแทบหัก โอ้โห ขอโทษทีครับช็อตนี้ ไม่คิดว่ามันจะกินนะครับ โอ้โห กดเข้าไปแบบ ไม่มี ระแวงเลยนะครับ โอ้โห ใส่ไป โอ้ มาแล้วครับ อีกหนึ่งแต้ม มาแล้วมาแล้ว โอ้โห กินตลอดเวลานะครับ แต่ว่านานๆจะติดทีนึงครับ โอ้ กินทุกไม้นะครับ บางทีก็ น่าเบื่อนะครับกินแล้วไม่ติดเงี้ย มันก็ทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่กินนะครับ เหมือนกับปลามันเริ่ม ฉลาดเริ่มระแวงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ไม่วัดเลยนะครับเพราะว่า วัดไปก็ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวมันจะมาติดตาเรานะครับ ไซส์ใหญ่ๆน่าจะหมดไปแล้ว ไม่น่าจะกินครับไซส์ใหญ่ฉลาดละ อือหือ อือหือนี่ เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ครับ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับ รอดูอีกสัก สองสามเหยื่อ วันนี้ได้เยอะนะครับ โอเคครับ ห้าโมงแล้วนะครับสรุปว่า ก็ได้สนุกนะครับ น้ำอิงก็พอมีตัวนะครับผม แต่ว่ามาเจอตรงนี้มีตัวเยอะหน่อยนึงนะครับ สรุปผลนะครับ ดูโอ้โห ได้ไม่ใช่น้อยเลยนะครับเนี่ย โอ้โหดู โอ้ สนุกเลยวันนี้ ดูนะครับ ประมาณ ยี่สิบสามสิบกว่าตัวเลยนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ ใครชอบคลิปแนวนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็จะดีมากนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมโชคดีครับทุกท่าน